คนมาพ่นปุ๋ยพ่นยากัน พ่นยา รากเน่าโคนเน่า ใบไหม้ พ่นปุ๋ยผสมปุ๋ยไปด้วย เออ น้ำท่วมไม่ไอ้นั่นสักทีเถอะ น้ำท่วม ข้าว ตั้งแต่ดำมาน้ำไม่เคยแห้งเลยดูข้าวค่อย พี่น้อง ชาวนาเฮ็ดหยังก็ลำบากเนาะ ข้าวค่อยนะ ราคาข้าวก็ถูกถูก ทำอะไรก็ ไม่ได้สมกับไป ทำยากเลย กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด อันนี้หว่านปุ๋ยแล้ววันนั้น แต่ก็จะพ่นปุ๋ยพ่นยาอีก น้ำมันท่วม อันนี้ข้าวนาดำนะ กอมันก็ใหญ่อยู่นะ แต่น้ำมันท่วม รากมันไม่โดนแดด ดู ก็กอใหญ่อยู่ กอใหญ่ แต่ทีนี้มันรากมันไม่โดนแดด น้ำมันไม่เคยแห้งเลย รากมันก็เลยอยากจะเน่า ใบไหม้ ทุกคน เดี๋ยวดู อันนู้นหว่านปุ๋ยแล้วตาโน้น เริ่มเขียวขึ้นแล้ว ทางนี้ยังไม่หว่าน ทางนี้จะพ่นเอา โอ้ล้ม ทุกคนดู นี่แหละวิถีชาวนา กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด มันก็งามอยู่กอก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าไอ้ ใบมันไหม้ เป็นโรคใบไหม้เหมือนเขาว่ารากเน่าโคนเน่าใบไหม้ ไปซื้อยารากเน่าโคนเน่าเขาก็เอาของทุเรียนให้ <laughs> แม่ค้าก็อยากขายของ ก็ไม่ได้ดูเลยว่าอันไหนเป็นอันไหน เขาให้เอาไปทาแผลทุเรียน หา เอามาให้มาพ่นข้าว ก็เลยไม่ได้พ่น พ่นแต่โรคใบไหม้ ดูทุกคนใช้พ่นปุ๋ยด้วย คลิปนี้พอแค่นี้จ้า แล้วก็มาดูกันว่าจะโอเคไหม รอดูผลงานกันว่าจะโอเคไหม